หลังจากที่เรา ฝากรองเท้าเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปในอาคารก่อน ดูความยิ่งใหญ่อลังการ มาคราวก่อนยังไม่เสร็จดีนะครับ มาคราวนี้ก็ มี ความ สวยงามอลังการ มากยิ่งขึ้น ก็ยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังเป็นบางส่วนที่เสร็จ นะครับ พื้นหินอ่อนนะครับ แกะสลัก สละสลวยสวยงาม มาก ทำเหมือนพรมเลยนะครับ เป็นเหมือนห้อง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  เป็นคล้ายป้อมปราการ เป็น
ผ่านไปผ่านมาต้องมาแวะดูครับ
โครงสร้างหลัก ที่ใหญ่มาก
แถวนี้ต้องมาแวะดู
ผลงานฝีมือ โชว์การแกะสลัก โชว์การใช้หิน นะครับ การเข้าหิน การแกะสลักหินที่สวยงาม แบบศิลปะเห็นไหมครับ นกยูงรอบ
ละเอียดทุกละเอียดทุกเม็ดครับ
นกยูง
แม้กระทั่งรั้ว
เสานกยูงใช่ไหม รั้วยังแกะเป็น
ยังมาให้เดินรอบ
รั้วยังแกะเป็นช่องเลยนะครับ
กระทั่งรั้ว ศิลปะอ๋อฝีมือการแกะนะละเอียดความเลย เอางบทั้งเมืองมาสร้างอ๋อข้างในนี้ฝ้านี่เป็นไม้ เป็นไม้แกะเหมือนกัน ทรายแดง
ครับ อันนี้เป็นทรายแดง แต่ข้างล่างเป็นเอ่อเป็นหินอ่อนมาเบิล
อืมเป็นออกมาเบิ้ล
มีฝีมือ
ฝ้านี่เป็นไม้
ครับ อันนี้เห็นหินหินมาเบิล หินอ่อน
ไม้นี่แปลก
ซึ่งเป็นหินที่แกะยากมาก ครับ หินที่แกะยากมาก
คล้ายๆหยกเลย
คล้ายๆหยก
อ๋อหินอ่อนมาเบิ้ลคล้ายๆกับอ่า
เป็นมาเบิล นี่คือที่ที่
พุทธปางไสยาสน์อยู่วิหารอยู่อุดรปะผู้ก่อนปะ
ก็ใช่ครับ แบบแบบเดียวกัน
คล้ายๆกันเนาะองค์ขาวนะ
แล้วก็ไอ้ที่ที่สร้างทัชมาฮาล มีมีหินอ่อนน้ำผึ้ง นี่นายกรัฐมนตรีมาชมแล้ว นายกรัฐมนตรีกับผู้ว่าการรัฐเนี่ยคือโยคี
ครับ
ใส่ชุดส้มโยคี อาทิตยนาถโยคี ผู้ว่าการรัฐ นายกมาดูแล้ว
ดูภายในครับอ๋อสวยมาก ข้างใน
ดูข้างบนนะครับ
ข้างบนเป็นไม้
แกะสลัก
ตก ตรงราวระเบียงยังแกะ
ตัวหนังสืออักษรนี่คือเป็นเขาเรียกว่าสโลก อ่าสโลกก็คือพวกอุปนิษัทพวกคัมภีร์อุปนิษัทคัมภีร์ คัมภีร์พราหมณ์ พวกอุปนิษัทคัมภีร์พระเวทอ่ะ ครับ คัมภีร์พระเวท
แกะด้วยฝาผนัง
ใครมี ใครมีวิทยายุทธ
เป็นคัมภีร์พระเวทที่ถือว่าใหญ่ที่สุด ถือว่าใหญ่ที่สุดไหม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพุทธของเราก็คือพระไตรปิฎก
ก็ห้ามโทรศัพท์เหรอ
ครับห้ามห้ามใช้โทรศัพท์ ไม่ไม่ไม่แต่ถ่ายรูปได้ เขาไม่ห้ามถ่ายรูปแต่ห้ามใช้โทรศัพท์ อันนี้แกะจาก อ่าเห็นไหม หินสี ทัชมาฮาลก็แกะอย่างเงี้ยแต่ของทัชมาฮาลเขาเขาแกะเป็นใน รูปดอกไม้
ครับ
แต่อันนี้แกะเป็นช้างแล้วก็มีรูปดอกไม้ข้างๆอันนี้ก็คือพวกพวกไอ้นั่น
ของฮินดูต้องใช้
พลอยพวกพลอยต่างๆหินอ่อน ทั้งหมดเป็นหินอ่อนแล้วก็เป็นพลอยแกะสลักเข้าไป เนี่ยทางนี้เป็นดอกไม้
ช่างนี้กำลังเข้าครับช่างนี้กำลังเข้าช่างนี่ช่าง
นี่ละ นี่ ช่างกำลัง
อืมกำลัง
เนี่ยดูเขาเขาแกะดอกไม้แต่ความสังเกตไหมความละเอียดของดอกไม้สู้ทัชมาฮาลไม่ได้ พูดถึงเรื่องความละเอียดของดอกไม้นะ
ฝีมือฝีมือฝีมือยังไม่ถึง
อ่ะ อ้าวกล้องเราไปไหน กล้องเราไปไหนมาถ่ายให้หน่อยอ่ะ อ่ะยืนมาชัด อันนี้คือ อ่าผู้ที่เป็นผู้รู้ คืออาจารย์ใหญ่
ครู
อาจารย์ใหญ่ ที่เป็นพูดง่ายๆเป็นผู้นำศรัทธาสร้าง
อืม
เขาสร้างถวายองค์นี้ เนี่ยวัสดุการสร้างเนี่ยไม่ต้องประเมินประเมินค่าถ่ายรูปด้วยครับ
ดูฝ้านะครับ ดูที่ฝ้าดูที่ฝ้านะครับการแกะสลัก
เราดูความยิ่งใหญ่ความอลังการ ดูฟ้าข้างบน ครับแต่ละห้องมีสลัก สลักคัมภีร์พระเวท ต่างๆถือว่า อลังการยิ่งใหญ่ วัสดุก่อสร้างการออกแบบ
มีพระเวทที่ใหญ่ที่สุด
สวยงามมาก ครับ
ก็ว่าได้ครับ ใหญ่
แต่ว่าถามว่าความอลังการ โครงสร้างใหญ่แต่ข้างในความอลังการนี่ผมว่ายังสู้อักษดัมไม่ได้
อืม
แต่รอบนอกเรายังไม่เดินรอบใช่ไหม รอบนอกเรา
ก็ยังไม่ให้
อ่า
ก็ปิดนะครับก็ยังไม่ให้เดิน
อันนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นายกรัฐมนตรี
มามาเยี่ยมชม
นะครับนาเรนทราโมดีคนยืนอยู่กลาง หนวดสีทองหนวดเงิน แล้วก็สีส้มนั้นก็คืออาทิตยนาถโยคี เป็นผู้ว่าการรัฐเป็นเจ้าวาดวัดโครัคนาถเมืองโครักปู นะครับไอ้ซ้ายมือเป็นใครอ้วนๆ น่าจะเป็นผู้ว่าการผู้ว่าราชการหรือว่า ดี เอ็ม น่าจะนะหรือยังไงหรืออาจจะเป็น มหาเศรษฐีคนที่สร้างที่นี่ คนที่สร้างที่เนี่ยคนที่คนที่ลงทุนสร้างที่นี่
ต้องรวยขนาดไหน
ต้องรวยขนาดไหนต้องมีเป็นแสนล้าน
อันชื่อสัตกุรุ
เออต้องมีเป็น
ชื่อไอ้ชาววัด
เออ เจ้าวาดใช่ไหม โอ้เจ้าวาดคนซ้ายมือนะ เออนั่นแหละเจ้าวาดคนสร้าง
การสร้างที่อลังการมาก
อันนี้คือครูเขา อันนี้ชื่ออะไรนี่ ครูนี่ชื่ออะไร
อันนี้สัตกุรุ
สัตกุรุ
สดาफल देव जी महाराज।
อ่า นี่ฮะพิธีดูดูพิธีเปิดของอินเดีย นายกรัฐมนตรีมาเปิดเนี่ยริบบิ้นเล็กๆนี่ แกะเออแกะที่ผูกไว้ก็แกะออก
ไม่ ไม่ให้ลูกอีก
อืม หง หง หงคู่ สวยแบบไม่อยากละสายตาเลยนะ สวยอลังการ อลังการงานสร้าง ยิ่งใหญ่ แต่ว่าข้างล่างเขาให้เดินรอบอยู่ข้างล่างเดินรอบได้อยู่ จะเป็นแกะสลักพวกช้างพวกอะไรข้างล่าง
ก็ยังไม่ให้เดินออกข้างนอก
ไม่ข้างล่างข้างล่างชั้นล่าง
ท่านสองจะเดิน
ยังยังไม่ขึ้น นี่เขาเรียกว่าหินหินน้ำผึ้ง เนี่ยหยกน้ำผึ้งครับ หยกน้ำผึ้ง หยกน้ำผึ้งอันนั้นหยกขาว แกรนิต เป็นมาร์เบิล
เป็นลูกผสมเลย ฟ้า
ที่แกะที่แกะแบบแบบแกะแบบมันแข็งมากอะแกะยากแกะน้องๆน้องๆไอ้ไอ้หยกเลย โน่นไงหยกข้างบนหยกเขียว เอามาทำเป็นในไอ้ก้อนเมฆอะ หงส์ต้องบินอยู่บนก้อนเมฆอะ แต่ว่ามีมีนะหงหงลงเล่นน้ำ
คล้ายๆพระพุทธปางสายญาติที่อยู่ภูก้อน
เอออันนี้คือคือคือไอ้ ลักษณะว่าหงส์ลงเล่นน้ำ พญาหงส์ลงเล่นน้ำ
อันนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะนี่นี่ยังเก็บรายละเอียดไม่หมดยังไม่ได้เรียบร้อยเลยนะ
พญาหงส์ลงลงเล่นน้ำ
อันนี้แค่ทำคร่าวๆไว้ยังไม่เรียบร้อย
รู้รู้ได้ยังไงว่าว่าลงเล่นน้ำนั่นปลา น้ำตกหงส์หงส์เล่นน้ำ นี่ปลา